รู้ตัวดีที่สุด เหมือนกับน้าไหลนะน้าก็รู้ว่าน้าพูดอะไรลงไป แต่ผมบอกเลยว่าน้าสู้ยาก มีทางเดียวที่น้าจะรอดคือแนะนำให้รับน้าไม่น้าไม่ได้แพ้ ถ้าน้าถ้าน้ารับ น้าจะได้คะแนนความเห็นใจ น้าจะได้ความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี มากขึ้น น้าจำไว้ การที่จะเอาชนะอะไรบางอย่าง มันไม่จำเป็นที่ จะต้องแบบ ต้องชนะในทางคดีก็ได้ เพียงแค่น้าไหลยอมรับ แมนแมนรับสารภาพ ก็จะมี เอฟ ซี ที่เขาเห็นอกเห็นใจน้าไหล มากขึ้นก็ได้ ถูกไหมครับ แต่ถ้าดันกูจะสู้กูจะสู้กูจะสู้ ยาก ถ้าสู้ชนเพดานเนี่ย คนที่สู้ชนเพดานคือคนไม่มีจิตสำนึก ศาลจะไม่ให้อภัย คือคุณสู้อะไรคือคุณสู้ชนเพดานเลยคือกูจะสู้อะ ไม่มีเหตุบรรเทาโทษ ไม่มีเหตุแห่งการรอลงอาญา คือสู้คือดันทุรังสู้ไง อืม แต่ถ้าเรารับปุ๊บมันก็จะพอมีเหตุบรรเทาโทษอยู่บ้าง ว่าเราสำนึกผิดในทางอาญาคนเราผิดได้หมดนะอยู่ในโลกโซเชียลดารายังฟ้องกันอันนี้บูมแนะนำบูมพูดในทางที่ อยากจะให้น้าสบายใจน้าไม่ต้องอะไรมากมาย คือถ้ารู้แล้วว่าสู้ไม่ได้เนี่ยน้าลองคิดดูในอนาคตจ้างทนายสามหมื่นห้า ขี้ๆเลย แล้วตกเป็นจำเลยเนี่ยเขาเรียกได้ด้วย อืม ทนาย เขาเรียกได้เขาสตะเขาชาร์จได้เลย อืม ยิ่งคดีที่มีคดีรอลงอาญาเนี่ยเขาจะอ้างเลยว่ามันยากมันสู้ยากนู่นนี่นั่น ไม่เชื่อนะวงการทนายเขารู้ ยิ่งแบบ ยิ่งจะมาสู้แทนแบบเนี้ย แล้วใครจะสู้อ่ะถามก่อนว่าจะมีใครสู้ให้ได้ไหมเนี่ย อืม ทนายสามหมื่นห้าประกันตัวตีไปเลยสามหมื่นขี้ๆเลยนี่ มีคดีรออยู่แล้วเนี่ยสามหมื่นสองสองหมื่นไปอ่ะ สองหมื่นสามหมื่นห้าเป็นห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้าค่าน้ำมูกน้ำมันไปไปกลับกลับค่าปรับศาลอีกแสนหนึ่ง และอันแรกนี่ปรับไปหกหมื่นแล้วไง แล้วอันที่สอง ถ้าเกิดน้าสู้ถ้าเกิดว่าศาลปรับชนเพดานสองแสนนะ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาสองแสนบาทนะครับ ถ้าโดนปรับชนเพดานนะจะเอาจะทำยังไง ถ้าปรับไม่ได้ว่านะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะได้มีเหตุในการรอลงอาญาหรือเปล่า อันนี้ด้วยความเป็นห่วงด้วยความจริงพี่ๆผมคนที่ปากแบบนี้ปากแรงคือ บางครั้งอ่ะเราอยากจะ สื่อสารให้แกได้เข้าใจว่า เราต้องโทษตัวเรา แต่สิ่งที่เราทำนะแม่ขึ้นรถไป หาเป็นพยานให้ลูก นู่นนี่นั่น คือจุดเนี้ยน้าไหลตัดออกไปก่อนนะไอ้จุดที่ว่าพี่สาวคนโตไม่ฟ้องกู แล้วทำไมพี่สาวคนรองจึงฟ้องกู เอา แสดงว่านะก็อยากจะทำอยากจะด่าพี่สาวหรืออยากจะด่าน้องสาวที่อยู่ในตระกูลคนไหนก็ได้งั้นเหรอมันผิด ไอพี่สาวคนโตไม่ฟ้องไม่ใช่แบบไอ้น้องสาวคนรองเนี่ยมันจะไม่มีสิทธิ์ฟ้องอีดำมันก็มีสิทธิ์ฟ้องของมัน เออ เราจะไปตามเกมมันทำไมล่ะใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเอ้า ก็คุณไปด่าเขา เอายิ่งบอกว่าด่าพี่สาวคนโตคนโตพี่สาวคนโตไม่ฟ้อง เนี่ย มันเกิดความเคยชิน จนมาด่าอีกพี่สาวอีกคนนึงใช่ไหม น้ากำลังจะสื่อสารให้คนได้เข้าใจแบบนี้ อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะ จริงๆ คนอื่นเขามองแบบนั้นจริงๆ ตอนนี้นะ คือย่ามปากไง มันไม่เหมือนเราเราไปด่าวงการ YouTube นะพี่ๆอันนี้คือ ด่าพี่สาวคนโตพอพี่สาวคนโตไม่ฟ้อง พอเนาะพอพี่สาวคนรองฟ้อง ก็จะไปว่าเขาก็ไม่ได้ มันต้องอยู่ที่ตัวเรา นะ ฝากให้คิด เออ อันนี้ผมพูดกลางๆนะพี่ๆ เอาถ้าเราจะไปลงอีดำอีดำมึงใจร้าย มึงใจร้ายมึง มึงทำไมถึงไปฟ้องน้องชายเป็นผมผมก็ฟ้องครับด่าพี่สาวทุกวัน ก็ด่าหมดแล้วคนโตก็ด่าแล้วเอาคนโต ไปอยู่คนโตคนโตแล้วก็กลับมาคนรองคนรองก็กลับไปหาคนโตอีกแล้วนี่ก็กลับไปกลับมาสามรอบด่ามาหมดแล้ว ถ้าเป็นผมผมก็ฟ้องพูดจริงๆไม่ได้เข้าข้างอีดำ จริงๆเอาแม่งน้องกูไปอยู่กับคนโตมาแล้วเอาด่าคนโตเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แล้วก็ทีนี้มาด่าคนรอง แล้วทีนี้อ่ะเป็นไงวันนี้ศาลประทับรับฟ้อง อันนี้ผมขำตรงที่นั่นน่าไหลออกมาบอกว่า เออจะสู้คดีไปพร้อมกับลุงป้าอย่าไปเปรียบเทียบเขา อืม เขามี เอฟ ซี เขามีบริวาร เขามีเงินสู้คดีเขาอย่าไปทำแบบเขาสิ ถูกไหมล่ะ ก็จะสู้ไปพร้อมพ่อพระเอกแม่นางเอกวสัน เอา มันคนละคดีมันคนละข้อหานะอะไรเอาตัวเองก่อนจริงๆนะ อันนี้ผมพูดแบบ อยากจะให้ อยากจะให้แกได้คิดมากๆนี่ แบบนี้คดีสามคดีสี่ก็จะตามมาถ้าไม่หยุด แล้วก็หาเรื่องอีก เดี๋ยวเขาหาเรื่องเอาไปฟ้องอีก เออ แล้วผมเชื่อว่าคดีที่สองอะ คล้ายๆกันเลย คิดว่านะกับคดีที่หนึ่ง แล้วถ้าสู้ทรงเดิมอะตาย คือ ผมมองว่ามันเป็นการเอาชนะที่ ฟังนะนะผมจะเล่าให้ฟัง น้าต้องการเอาชนะพี่สาวนะมาน้าในทางโซเชียล แต่พี่สาวน้านี่ มันเอาชนะน้าในทางกฎหมาย สู้ไม่ได้ถ้าเราผิด ถ้าเราอยากจะเอาชนะ มันไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ต้อง มันมันมัน มันต้องไม่ใช่แบบนี้นะเข้าใจปะ เออ นี่ที่นี่น้าจะไปเอาเงินที่ไหนบ้านี่ ในการที่จะสู้คดีนะพี่ๆตอนนี้มันเริ่มเป็นคดีแล้วนะ เริ่มเป็นคดีคือศาลรับแล้วไง เอาเนี่ยต้องต้องมีเงินก้อนแล้วเนี่ย เออ ต้องมีเงินก้อนแล้ว ต้องประกันตัวอีกแต่งทนายอีก แล้วถ้าสู้ก็ต้องไปลุ้นอีกว่าศาลท่านจะพิพากษายังไงเออ แม้กระทั่งน้าก็ยังไม่รู้ว่าเอากูไม่คิดวันนั้นวันที่ศาลพิพากษา วันที่ศาลพิพากษากูไม่คิดกูคิดว่ามันไม่กี่หมื่นนั่นเห็นไหมน้าก็คิดผิดสุดท้ายโดนล่อไปหกหมื่นเป็นไงทีนี้ ก็น้าสู้ไง น้าดันสู้ ต่อไปถ้าน้าสู้ถ้าแพ้มาเนี่ยอาจจะแสนหนึ่งแสนห้าไม่รอลงอาญาก็ได้ <laughs> ผมไม่อยากจะให้น้าไปเล่นกับระบบ อืมเนี่ยผมเนี่ย ขึ้นบ่อย อย่าเล่นกับระบบ จริงๆ เพราะถ้าน้าสู้มันจะไม่มีเหตุแห่งการรอลงอาญาเลย มันจะไม่มีสาเหตุที่ที่จะต้องให้รอ คือจะให้รอได้ไงก็สู้ไง การที่เราสู้มันหมายถึงว่าถ้าถ้าเราผิดตามฟ้องถ้าเราสู้หมายถึงว่าเราไม่มีจิตสำนึก มันไม่มีเหตุที่จะรอลงอาญาแล้ว จริง หมิ่นประมาทติดคุกได้นะครับ ขนาดแล้วหูโทษยังติดได้เลย ดูหมิ่นติดคุกได้เลยเดือนหนึ่งไม่รอลงอาญาก็มี อย่าไปล้อเล่นเด้อ พระธรรมพรสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีสองร้อยท่านนะครับ อันนี้ผม อยากจะฝากถึงน้าไหลนะครับ ถ้าเราไม่อยาก ยืดยาวออกไปหนทางข้างหน้ามีแต่เงิน รับสารภาพ จริงๆ